ใครก็ตามที่สนใจศิลปะร่วมสมัย คงไม่มีใครที่ไม่เคยได้ยินชื่อของ Marcel Duchamp ศิลปินผู้โด่งดังในฐานะเจ้าพ่อแห่ง Ready Made หรือการเปลี่ยนวัตถุธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะได้ เพียงแค่การจัดวางหรือเซ็นชื่อ และแน่นอนว่าผลงานที่เป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญของเขาก็คือ Fountain โถปัสสาวะชายกลับหัวที่กลายเป็นงานศิลปะที่เขย่าวงการจนถึงปัจจุบัน แต่เดี๋ยวก่อน แม้คนทั้งโลกจะยกให้ดูชองเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้ งานวิจัยในยุคหลังกลับตั้งข้อสงสัยว่าเขาอาจไม่ได้เป็นเจ้าของไอเดียนี้จริงๆ แล้วถ้าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของตัวจริง ผลงาน Fountain ยังสำคัญอยู่ไหม และทำไมโถฉี่ธรรมดาถึงสำคัญได้ขนาดนี้ เรามาหาคำตอบไปด้วยกัน ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจว่า Fountain ไม่ได้เป็นแค่โถปัสสาวะธรรมดา แต่เป็นผลงานศิลปะในแนวคิด Ready Made ที่ดูชองนิยามขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม โดยหลักการก็คือการเลือกสิ่งของที่ผลิตในโรงงานธรรมดามาจัดวางหรือเปลี่ยนชื่อ แล้วนำเสนอว่านี่คือศิลปะ ผลงานชิ้นแรกๆที่เข้าข่ายนี้ก็คือ Bicycle Wheel ที่เขานำล้อจักรยานมาติดไว้บนเก้าอี้ไม้ในครัว เพื่อดูมันหมุนเฉยๆ จากนั้นจึงเกิดเป็นแนวคิดท้าทายว่า ศิลปะจำเป็นต้องสร้างสิ่งใหม่ทั้งหมดด้วยฝีมือของศิลปินจริงๆ หรือ การปรากฏตัวของโถฉี่เจ้าปัญหาเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ที่นิทรรศการ Society of Independent Artists ในนิวยอร์ก ซึ่งมีกฎว่าใครก็ตามที่ส่งผลงานพร้อมค่าธรรมเนียม จะได้จัดแสดงโดยไม่คัดกรอง ดูชองในฐานะหนึ่งในคณะกรรมการจัดแสดง ได้ส่งโถปัสสาวะเซรามิกกลับหัวเข้าร่วมจัดแสดง โดยเขาได้เซ็นชื่อปลอมว่าอามุต และตั้งชื่อชิ้นงานนี้ว่า Fountain ผลก็คืองานชิ้นนี้ถูกปฏิเสธไม่ให้จัดแสดง โดยให้เหตุผลว่ามันไม่ใช่งานศิลปะ เพราะเป็นแค่วัตถุในห้องน้ำ เหตุการณ์นี้เองที่กลายเป็นการท้าทายค่านิยมดั้งเดิมของศิลปะในยุคนั้น ที่มักจะยกย่องฝีมือและความงามว่าเป็นหัวใจของงานศิลป์ Fountain ในทางกลับกันเป็นสิ่งที่ถูกผลิตในโรงงาน ไม่มีฝีมือ ไม่มีเรื่องราวซาบซึ้ง ไม่ได้สวยงาม มันเลยเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่จุดชนวนคำถามว่า ใครเป็นคนตัดสินว่านี่คืองานศิลปะ ถ้าศิลปะคือการนำเสนอความคิด แล้วความคิดสำคัญกว่าฝีมือหรือ skill ของศิลปินหรือไม่ นี่เองที่ทำให้ Fountain กลายเป็นรากฐานสำคัญของศิลปะแนว conceptual ในศตวรรษที่ ยี่สิบ เพราะมันเน้นให้ผู้ชมคิด แทนที่จะจ้องมองเพียงแค่ความงาม แม้ว่า Fountain จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติวงการศิลปะ แต่ในปี สองพันสอง นักวิชาการชื่อไอรีน กัมเมล ได้เขียนชีวประวัติของบารอนเนส เอลซา ฟรอน ไฟรทาก โลริงโฮเฟน ศิลปินหญิงชาวเยอรมันผู้เป็นที่รู้จักในวงการศิลปะอาวองการ์ดแห่งนิวยอร์กในยุคนั้น และเธอพบหลักฐานชวนให้เชื่อว่าเอลซาอาจเป็นคนคิดผลงาน Fountain ตัวจริง ซึ่งข้อมูลที่ทำให้โลกศิลปะต้องสะดุ้งก็คือ ลายมือที่เซ็นบนโถฉี่ที่ใกล้เคียงกับลายมือของเอลซ่ามากกว่าของดูชอง แหล่งที่ผลิตโถฉี่รุ่นนั้นก็อยู่ที่ฟิลาเดลเฟีย เมืองที่ดูชองไม่เคยเดินทางไปในช่วงเวลาดังกล่าว แต่เป็นเมืองที่เอลซ่าเคยอาศัยอยู่ในช่วงนั้นพอดี ขณะหลบคดีลักทรัพย์จากนิวยอร์ก ร้าน เจ แอล Mott Iron Works ที่ดูชองอ้างว่าซื้อโถฉี่จากที่นั่นก็ไม่มีบันทึกการขายโถรุ่นนี้ให้ดูชองเลย นอกจากนี้นักวิชาการอังกฤษยังเสนอว่าชื่ออามุต อาจมาจากภาษาเยอรมันที่อ่านว่า Armut แปลว่าความยากจน ซึ่งสะท้อนสถานะของเอลซ่า นอกจากนี้คำว่า Mutter ยังแปลว่าแม่ สื่อถึงบทบาทผู้หญิงและการเมืองในช่วงที่สหรัฐกำลังมีปัญหากับเยอรมนี เหมือนเป็นการประกาศว่าอย่ามาฉี่ใส่ประเทศแม่ของฉันนะ ทั้งหมดนี้ทำให้ Fountain ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆของดูชอง แต่เชื่อมโยงกับประเด็นเพศ การเมือง และการท้าทายขนบในสังคมอเมริกาในยุคนั้นด้วย แล้วถ้าดูชองไม่ใช่เจ้าของ Fountain จริงๆ จะเกิดอะไรขึ้น หากข้อเท็จจริงชี้ว่าเอลซ่าคือเจ้าของ Fountain ตัวจริง โลกศิลปะอาจต้องสั่นสะเทือนมากกว่าครั้งไหนๆ เพราะ Fountain คือสัญลักษณ์แห่งการปฏิวัติศิลปะที่ทำให้ดูชองถูกยกย่องเป็นบิดาแห่งศิลปะ conceptual การที่ผลงานนี้อาจเป็นของผู้หญิงที่ถูกมองข้ามมาร้อยปี จึงเป็นบทสะท้อนสำคัญต่อประวัติศาสตร์ศิลปะที่เขียนโดยผู้ชายเป็นหลักซีรีฮุสเวตนักเขียนและนักวิจารณ์ศิลปะ ยังให้ความเห็นไว้อย่างแสบสันว่าถ้า Fountain เป็นผลงานของเอลซ่าจริง โลกศิลปะคงไม่ยอมให้มันขึ้นสู่สวรรค์ของศิลปะได้ง่ายๆแบบนั้น ซึ่งสื่อความหมายว่าผลงานชิ้นนี้ถ้าเป็นผลงานของศิลปินหญิง มันคงถูกประณามหยามเหยียด ไม่ได้ถูกยกย่องอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นี่จึงไม่ใช่แค่การแย่งเครดิต แต่คือประเด็นการลบตัวตนของศิลปินหญิงในประวัติศาสตร์ศิลปะ และคำถามใหญ่ต่อวงการศิลปะว่าใครที่จะได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ และศิลปะที่เรายกย่องจริง ๆ แล้ว เรายกย่องที่ผลงานหรือตัวศิลปินกันแน่ แล้วสุดท้ายใครเป็นเจ้าของโถฉี่กันแน่ จนถึงปัจจุบันโลกศิลปะยังคงยกย่องดูชองว่าเป็นเจ้าของ Fountain เพราะเขาคือผู้ที่ประกาศให้มันเป็นศิลปะ และเขียนทฤษฎี Ready Made อย่างเป็นเรื่องเป็นราว แต่หลักฐานและข้อถกเถียงเรื่องเอลซ่าทำให้ Fountain กลายเป็นงานศิลปะที่เต็มไปด้วยคำถามซ้อนคำถาม ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ดูชองต้องการมาตั้งแต่ต้น Fountain จึงไม่ได้สำคัญเพราะมันคือโถฉี่ แต่มันสำคัญเพราะมันคือคำถามว่าอะไรคือศิลปะ ใครคือศิลปิน ใครเป็นผู้กำหนดว่ามันควรค่าแก่การจดจำหรือไม่ และนี่แหละที่ทำให้ Fountain กลายเป็นงานศิลปะที่เปลี่ยนโลก และอาจยังเป็นปริศนาที่ท้าทายไปอีกหลายร้อยปี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่อง Art and Culture จาก GROUNDCONTROL